เออ นี่
นี่
ได้แล้ว
นี่ละมาน้องเลย
ถ่ายรูป
มองจากเกาะพิทักษ์นะครับ ถึงเขาทะลุนะครับ
ตอนนี้จักกิโลมันบอกอยู่บ่ มันบ่บอกพิกัด
เดี๋ยวเบิ่งมันเลขมันบอกอยู่เดี๋ยว
กิโล
เวลามันจะเจอ
มันก็บ่บอกพิกัดคือทหารยิงเบิ่งไง
บอกอยู่ว่ามันบ่เป็น โอ้เห็นชัดเจนอยู่แต่ว่าการสู้ของแกมันคือบ่คือเขาแหละ รอระดับก็มัน กันเห็นเขานำเออนี่
อีกหน่อยนึงครับพ่อ หลายโพดไกลโพด
อีก
ไกลโพด
โอ้เออนี่ถืองามบางอย่าง
เสาเสา
ว่าเรา อีกหน่อยนึง
ว่าสู้มา
แต่ว่าอันนี้มันบ่ได้วิวตัวนี้
เขาไปจับ
เดี๋ยวมันต้องได้วิวนะเออซ้ำนี่พ่อเนี่ย ต้องรู้จักว่ามีเขาแล้วก็มีวิว
รู้หรอวะ